วันนี้วันที่เท่าไหร่
สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
พรุ่งนี้ก็ยี่สิบแล้วสิ
ใช่ แต่วันนี้ตื่นตั้งแต่หกโมงค่ะ รอลงทะเบียน
สุด
คนละครึ่ง
สุดท้ายเป็นไง
ล่มก่อน <laughs> เพราะว่าคนเยอะ
แปดร้อยบาทนี่นะ
ใช่ คือ ยี่สิบหก ล้านสิทธิ์เนี่ย ก็คือโควต้ารวมอะนะคะ
อืม
ซึ่งมีฐานของคนที่ใช้ตั้งแต่เฟสหนึ่ง เฟสสอง เฟสสาม เฟสสี่ แล้วนะ เดี๋ยวก็จะเติมอีกนิดหน่อยให้เต็ม ยี่สิบหก ล้านคนเนี่ย แต่ปรากฏว่า
อ๋อ
มีทั้งผู้สมัครรายเก่าและรายใหม่ ถ้ารายเก่าเรามีข้อมูลอยู่แล้วในแอปเป๋าตังนะคะพี่สำราญไม่ต้องทำอะไรแค่เปิดแอปเป๋าตังแล้วก็ยืนยันว่าเราจะเข้าร่วมโครงการนี้
แล้วคุณแอนไปยืนยันไหม
ล่มเมื่อเช้าอ่ะ
ไปกี่โมง
แปดโมงเปิดผ่านแอปเลยไม่ต้องเดินทางไปไหน เปิดมือถือแต่ล่มตอนแปดโมงรอบนึงแต่หลายท่านบอกว่าตั้งแต่หกโมงแล้ว
อืม
ทีนี้พอตอนสายๆค่ะ มีพี่อีกท่านหนึ่งเนี่ยเอ่อลองจะลงทะเบียนแบบคนใหม่เลยนะ ปรากฏว่าช่วงเที่ยง เหลือศูนย์สิทธิ์
เฮ้ย
จริง ตอนตอนแรกแอนยังบอกว่าไม่เต็มหรอกมั้งพี่
เหรอ
ตั้งยี่สิบหกล้านทำไมไวจัง แล้วก็เข้าไปเช็คดูอีกทีนึง เต็มแล้วจริงๆ
อ๋อ
วันนี้คือ ไวมาก
แต่เอ๊ะแบบนี้พี่ของเก่านี่พี่ไม่ได้ไปยืนยันนี่
พี่สำราญยังยืนยันได้อยู่เพราะว่าเขายังถ้าเป็นคนเก่าเนี่ยยังรอยืนยัน
ยังยืนยันได้อยู่ใช่ไหม
แต่ว่าถ้าจนถึงวันที่
อ๋อ
สิบสี่ กันยา พี่สำราญยังไม่ได้ใช้เงินเลยนะ
อ่า
เขาเขาจะตัดสิทธิ์ตรงนี้ไป แล้วเขาจะให้มีรอบอุทธรณ์
อ๋อไม่ต้องมีไม่ต้องรอยี่สิบสี่กันยาหรอก
ค่ะ
สามวันก็หมดแล้ว ไว้ไม่ได้สิวันเท่าไหร่เนี่ย
<laughs> คือวันละเราร้อยห้าสิบรัฐเติมอีกร้อยห้าสิบแต่ว่ามันมีวงเงินอยู่แปดร้อยก็เฉลี่ยเอา
อ่า ก็ห้าวันหมด
อ่ะก็ได้ก็ใช้วันละนิด
สรุป
สรุปคือแอปล่มแต่สุดท้ายเต็มแต่ใครที่ไม่ทันลงทะเบียนไม่ต้องเสียใจ
เต็ม
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีจะมีรอบเก็บตกอีกทีนึงสำหรับคนที่ ค่ะเขารอยืนยันแต่เขาไม่ได้กดหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ยืนยันใบหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรอบเก็บตก
อืม
แล้วก็ถ้าใครที่ตอนแรกไม่ผ่านเดี๋ยวมันมันมีรอบอุทธรณ์ด้วย
อันนี้อันนี้กรมไหนรับผิดชอบเนี่ย
กระทรวงคลัง
นั่นแหละหน่วยไหนอะ
เออเป๋าตังเป๋าตังของพี่บัตไหม
ใครอะ
เออ
คุณลวรนเหรอ
อ่าใช่ไหมอันนี้ไหม
ไม่แน่ใจ
เป๋าตังเป็นเป็นโครงการกระตุ้นมาตรการเศรษฐกิจ
ก็วันนี้จริงๆก็เล็งอยู่เขาบอกเดี๋ยวไม่ต้องรีบคุณสำราญ
อืม อืมเห็นไหม
รอเที่ยงเที่ยง
อืม
แต่เที่ยงเที่ยงเราก็ไม่ได้ไม่ได้ คือ
ค่ะ
ขอคนเก่าไม่มีผลอะไร
ขอแค่ยืนยัน อ่า
ยืนยันภายในวันที่
ก็อย่าอย่าให้เกินสิ้นเดือนไปยืนยันก่อน
อ่า
แล้วเงินจะเข้าวันที่หนึ่ง
อื
ค่ะ
ม
แล้วจนถึงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่ต้องใช้สักยอดนึงห้าบาทสิบบาทก็ใช้
อืมอืมอืม
ไม่งั้นเขาจะดูดเงินกลับแล้วก็ไปปันส่วนให้คนที่รอบเก็บตก
เขาจะเอาโควต้าไปให้คนอื่น
ใช่ค่ะ
อืม อ่ะวันนี้คุณยืนยันหรือยัง